นู่นๆฝั่งขวาด้วย
ขอบคุณนะคะ
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
ฝากฝากไหมไหมเดี๋ยวถือให้
ห้อยคอไว้เลย
ทีนี้ ไม่ทิ้งกระเป๋าเลย
โอ้โห
เฮ้ยโทรไปรับสายกูด้วยนะสอนรามบล็อกเบอร์กูไปคนแล้ว
หรอทำไมคนยืมตังค์ไม่มีแล้วไง
อะไรนะ
นะพ่อมึงไม่ยืมแล้ว
ใคร
เนี่ยพ่อมึงอะ
พ่อบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไปแล้ว
บอกแล้วเดือนหนึ่งยืมกี่ครั้ง
มันก็ไม่บ่อยเท่าพี่เที่ยวผู้หญิงหรอก
ก็ที่เที่ยวก็ไปกับมึงนั่นแหละ
พี่เนี่ยวันนี้กินอะไรไปขยันพูดจริงๆ
ก็มันว่างมันเงียบไงพูดไป
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับแม่ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตีสี่
เออทำ ทำไมมาไวจัง
แม่มาตั้งแต่ตีสี่
เออ
ดีใจว่าลูกชายจะมาเล่นนี่แต่ว่าเจ้าภาพเปิดให้เข้าประมาณห้าโมงไปแล้ว
เอ อ เออเขาชอบเขาชอบ
นะครับ
แล้วแม่อยู่ไหนอะ
เขาก็รอ
ตอนนี้ยังไม่เจอแม่เลย
อ้าว
ไปกับพระหรือเปล่ามาเย็นนี้
ก็คิดดูมารอกูตั้งแต่ตีสี่จะอยู่ทำไมป่านเนี้ยไปแล้วล่ะ
ครับแล้วก็
มึงไม่เห็นอะไรเมื่อเย็นนี้มึงไม่เห็นของดีๆเขากั้นเชือกอยู่ตรงนู้นนู่นพระลงบันไดมาคนวิ่งกูพระบอกว่าให้คนมา พระตกใจ
ครับขอบคุณนะคะ
เขาว่าหลวงพ่อกลับไปต่อศีลกันแล้วลืมล่ำเลย
หลวงพ่อไม่กล้าลงบันไดเมื่อเย็น
สีกาวิ่งเฉียวเขาแล้ว
ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับโอ้
ขอบคุณแม่ๆจากเมืองกาญบุรีให้น้องมาด้วยนะครับ
เมืองอะไรนะ
เมืองกาญ
ให้อะไรมาวะ
เมืองกาญ
เออ
นี่ไงให้มาเป็นแพรเลย
อยู่นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งก่อน
เออผมผมว่าจะไปนอนสักหน่อยง่วง
ทำไมง่วงแล้วล่ะ
หนูนาวมาอยู่ต่อแพ้กับผมก่อน
เออ
จะรีบไปไหนลุง
ง่วงนอนว่ะฮะ
ได้มาไหมน่ะอ้าวหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้ได้ถุงนี้ไปลืมพานเลย
อ้าวเวรแล้วทิ้งพาแล้วถือกระเป๋า
ขอบคุณนะคะ อันนี้คือที่พี่หนึ่งให้ ขอบคุณค่ะ
อ่าพี่หนึ่งพี่หนึ่งเตรียมรับโทรศัพท์ผมด้วยนะ
เลย รับทำไมอ่ะ
ไม่รู้ใครมีตังค์กูยืมแม่งหมดเลย
อ้าวไปไหนแล้ววะพานอ่ะ
หาอยู่ไหนดอง
อ้าว
ไม่ได้เอามาด้วยกูว่าไม่ได้เอา
อยู่ไหน
เองก็มา
มาด้วย
ผานผานมึงอยู่ไหน นี่ถ้าผานไม่มีเอากระเป๋งไปลองก่อนไป
เราเบ่งไม่ได้เดี๋ยวไม่หายเป็นเป็นม้า
มา
เอาละ
รีบจัดการเลยได้มาแล้วใช่ไหม
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วก็มาแล้วอยู่นี่ ไม่ต้องเงิน
หาเจอหรือเปล่าพานอ่ะ
โอ้ พี่
เอออย่าลืมรับโทรศัพท์กูนะ จับมือแล้วนะ
เดี๋ยวไลน์พี่เดี๋ยวหนูบล็อกคืนนี้ก่อน ค่อยว่ากัน ไหน หมอ
อ้าว
เฮ้ยระวังมือม้าด้วย
ปั่นเฮ้ยทำให้ฉันเติบโต
เฮ้ย
จนจำไว้ฉันเดินไม่ได้
ตัวเลย
I am on the panel
อะไร
โอ้ สมัยลังดอกฟ้าเลยนี่มันเงี้ยมาเลย โอ้ทะยานมุ่งพุ่งพาดผ้า ดะ โอ้อันนี้ไม่ใช่ฮี่จ้ะอันนี้ผ่านนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณบอกว่าฮี่
ภาษาม้าภาษาม้า
สาม้ามัน
มันร้องอย่างนี้
เออ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาฮี่เบลดี้อันนี้ฮี่เด็กหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทะลึ่งปะเนี่ย
หมายถึงอะไรเนี่ย
ฮี่เด็กก็คือม้าเด็ก
อ๋อร้องเสียงเบาก็เลยเป็นม้าเด็ก
ใช่ถูก
เออ
แล้วเป็นม้าผู้ใหญ่อ่ะ
ได้น้ำเกลือไปเสียงแหลม
วันนี้ฮีมาแข็งใช่
พลังเยอะ
แล้วถ้าม้าแก่ล่ะ
แต่ว่าแบบนี้ก่อนนะ
โอ้โหไม่ห่วง ไม่ทิ้งกระเป๋าเลยเว้ย โอ้โห
ม้าแก่
มันไม่ค่อยมีแรงอะ
อ๋อแล้วถ้าม้าไม่ได้อาบน้ำ
เหม็น
เฮ้ย
เหม็นม้า
หมาเหม็น
อ๋อที่เขาบอกฮี่ไม่เหม็น
อืม
อืม อาบน้ำมาแล้ว
ม้าตัวไม่เหม็น
ไหนละพาน
เฮ้ย
ไม่เห็นหรือไงถือมาอยู่เนี่ย
วิ นี่ทำไมสังเกตดีๆมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
มองไม่เห็นจ้า
พานทอง
นี่ตัวอะไรเนี่ย
จากเขาสามร้อยยอด
<laughs> ไม่ใช่จ้า แล้วทุกอย่างยี่สิบหน้างานเนี่ย
อืม แล้วมันใช่อันนี้หรือเปล่าที่เรามาลองเลือดอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้
และอันไหน
อืม
เออ
หมดกัน
มือไม้อ่อนหมดแล้ววันนี้
อันไหน อืม อืม
อะไรเสียงก้องๆอะไร
เอาป่ะอะไรอ่ะ เอาไหม
เอาดิ
จะลงก็ลง จะลงก็ลงอันนี้จะเคาะครั้งเดียว
อ่ะ
ไปหนึ่ง
อันนี้ วางทาบเลย
หนึ่ง สอง
อะไรวะ
หกสี่เอียว
เฮ้ย
ม้า
อ่า
แทงกอดใครเลยเดี๋ยวด้วย
มาเลย
ม้านั่นต้องโปโล
มาพูดได้แล้ว
อันนี้ไฮโล
เสียงอะไรอ่ะมันมีอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้แต่คืออันนี้
ก็เรียกว่าอะไร
ทำไม
นี่มีเสียงด้วยทำไม
และอันนั้นอ่ะ
พอน
อันนี้อ่ะ อันนั้นล่ะ
พอน
และใช้อันไหน ใช้อันไหนลองเลือด
อ่ากระตุกไปแล้ว
พอแล้ว
แล้วถือทำไมอันใหญ่
ยังไม่ได้ถามเลย อันนี้จัดการเลยรีบเอาเลือดไปเลย
เดี๋ยว นี่นี่เหรอคนที่จะมาช่วยอารยา
เอาพี่
ใช่ไหมคะเสด็จพี่
ใช่คนนี้แหละ
รูปร่างมันพวกไม่เหมือนมนุษย์เลยเหมือนพวกสัตว์ประหลาด
เป็นอะไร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 
ไม่ใช่ตัวอะไรเนี่ย
เป็นตัวคน
เฮ้ย
นี่
ดูคิ้วสองสามชั้นเลยเนี่ย
พระองค์อย่าพูดมากมันไม่สวยนะ เดี๋ยวไม่สวยนะ
ชื่ออะไร
ชื่อ อะไรนะอะไรนะดำชื่อดำดง
ชื่ออะไร เขาจะไปช่วยยังไงอะ
เดี๋ยวเอาพานเนี่ย
นี่อะไร ทำไง
เอาเลือดจากทรวงอกนางเมียน้อยนี่นี่นี่นางตัวดีนี่ไปลดล่างม้าตัวนั้นเดี๋ยวกลับเป็นคนเหมือนเดิม
แล้ว จะใช้ได้เรื่องไหม
หนูพูดจริง
ใช้ได้เหรอ
เนี่ย เอา
อะไรกันเบ
หนู
เออ
คะ
พูดจริงหนูพูดจริง
คือ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่จะให้เขาช่วย
เสด็จพี่
เดี๋ยว นะนะ
ช่วยบอกฉันก่อนสิเบคะ
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนะโทษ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 
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อย่าเยอะไอ้มากไปลงไปข้างล่างไป
เอ้า
เฮ้ย โอ้โหดึงอะไรแรงขนาดนี้อ่ะ
มึงไปเข้าใกล้เขาทำไมนักหนา
ทำไม
เขามีเมียแล้ว คนเนี้ย
คนเนี้ยเหรอ
เออ มึงถามกูนี่
เขาได้สิน
ทำไม
ไม่
เสมอกัน ไอ้นั่นเขามีไปแล้วที่นี่ก็มีผัวแล้ว เขาอยู่ด้วยกันได้
ใช่เหรอ อย่าอย่าอย่า
ทำไม โอ้
สำเอียดสำออย
ย เก่งค่ะ
จัดการเลย
นวล
อ๋อเก่งจริงๆเก่งมากตัวเท่าหมัดหมาเนี่ย
ทำไม
โอ้โห
หืม
นี่นี่
เล็กกว่าหมาอีก
นี่โพสท่าอื้อหือน่ะสวยงามเลิศเลอ perfect เลิศเลอเพอเลิศเลอ โอ้โหมึง
เจ็บเลยวันเนี้ย ทำไมหึหึจะทำอะไรไม่กลัวหรอกมาสิ
ได้
มานี่มานี่มานี่
อุ๊ย
นี่นี่
มึงก็ยืนหน้าร้อยเขาตบ
นี่ เออลอยหน้าลอยตานั่นเนี่ย
แล้วใส่จัสจัสมินด้วย
แล้วไงอ่ะ
นี่มองหน้าเหมือนฉันให้ดีหม่อมฉันคือใครจำได้ไหม
ฉันจะไปรู้กับเธอได้ยังไงฮะอย่ายุ่งกับฉันไป
แม่งลอยหน้า
จะรู้เรื่องไหมเนี่ยฮะ
ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้หม่อมฉันจะบอกให้รู้ไว้
ทำไม
คนที่อยู่หน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้หม่อมฉันก็คือ
ใคร
แสงโสมไงไปคะจำได้ไหม
อุ้ยเก่งซะด้วย
มามามาลงมาทั้งหมดนะมา ดีซะจังเลยคนละเม็ดละมั้ง
เฮ้ย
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 ฮอ
ฮอน
ฮอ
โอ้โหกินฮอนแล้วแล้วห่อลิ้นด้วย
เฮ้ย เธอพูดว่าอะไรอะ อะ เธอพูดว่าอะไร
เป็นน้องเออ น้องอันนี้เป็นพี่ไม่ใช่
ฮะ
มึงไปเอาดิ
เออ
กูไม่เอาเลย
อะไร มึงก็ไม่เอาดิ
มันชอบเล่นแรง
จะไปกลัวอะไรเราแข็งแกร่งกว่ามัน
เออกินน้ำเกลือโรงพยาบาลไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าพูดดีเดี๋ยวตบจะตบ
ก็มาสิ นี่
นี่เราเลือดมา
ฉันจะบอกอะไรให้รู้นะ
อือ
อีแสงโสม
อือ
ฉันฆ่ามันตายไปนานแล้วรู้ไว้ด้วย
อือ
เป็นอะไร
ปะเหม็นมากเลย
เหม็นอะไรอะ
เหม็นแน่กินอะไรมา
ฮะ
เดี๋ยวเช็คมึงเช็คดิ
เออปลาร้า
เออ ไปพระพี่นางจะฆ่าหม่อมฉันหม่อมฉันจะฆ่าพี่นางด้วยมือของฉันเอง
ฉันด้วย
แสงโสม
เฮ้ย
เราเลือดมา
ดำดง
เอามาให้ได้นะ
สอนสิงห์จะได้เรื่องไหมเนี่ย
แล้วผิดอย่างนี้เลยนะ
ดูสิดูลำพังตัวเองมันก็เหมือนคนบ้าคนบออยู่แล้วอะ อนัญญา